จริงๆแล้วการผ่าตัดมันเป็นวิธีสุดท้าย ถ้าเราไม่อยากโดนผ่าตัดนะครับ เราก็มีวิธีนะครับที่จะพยายามที่จะลดความรุนแรงและชะลอไม่ให้ต้องผ่าตัด ริดสีดวงเนี่ยถ้าพูดถึงว่าจะต้องผ่าตัดไหมนะครับริดสีดวงเนี่ยแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆนะครับ ประเภทที่ 1 ก็เป็นภายในเขาเรียกว่าเป็น internal hemorrhoid นะครับก็คืออยู่ด้านในแล้วมันยื่นออกมาข้างนอกนะครับหรือว่าบางทีอยู่ด้านในแล้วมันก็ถ่ายเป็นเลือดออกมา อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบด้านนอกนะครับหรือว่า external hemorrhoid ก็จะมีเกรดที่มันแตกต่างกัน อย่างเช่นถ้าเป็นด้านในเป็นเกรด 3B หรือเกรด 4 ก็คือยื่นออกมาแล้ว แล้วกลายเป็นก้อนแล้วไม่กลับเข้าไป อันนี้เป็นข้อบ่งชี้ของการผ่าตัด ส่วนถ้าเป็น external เนี่ยก็คือเป็นด้านนอกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดแทบทุกราย ข้อจำกัดเนี่ยมันมีอยู่ว่า ตัวคนไข้เองนะเช่นคนไข้มีปัญหาเรื่องของเป็นเบาหวาน คนไข้ที่ติดเชื้อง่าย คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของเลือดออกง่ายนะครับหรือว่ากินยาพวกยาต้านเกล็ดเลือดพวกนี้นะครับหรือแอสไพรินเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการผ่าตัดได้ เช่นพอผ่าไปแล้วเลือดก็ไหลไม่หยุดนะครับแล้วแผลติดเชื้อง่ายพวกนี้ก็จะเป็นปัญหาตามมา หรือแม้กระทั่งคนไข้ที่เป็นกลุ่มที่ต้องกินยาพวกกดภูมิ กินพวกสเตียรอยด์พวกนี้ก็จะมีผลนะครับเรื่องของการผ่าตัด เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นอายุรแพทย์เนี่ยเราก็พยายามที่จะดึงไว้ ยังไม่อยากให้ผ่าตัดนะครับโดยใช้วิธีอื่น สิ่งที่เราจะป้องกันให้มันเกิดได้คือพฤติกรรม นะครับพฤติกรรมที่สำคัญคือการนั่งห้องน้ำนานที่ผมบอกคือการเข้าห้องน้ำแล้วอยู่ใช้เวลานานนะครับข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือการเข้าไปแล้วแล้วเราเบ่ง แล้วก็ใช้แรงในการเบ่งเยอะ นะครับข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของท้องผูก ถ้าเราท้องผูกประจำเรื่อยๆนะครับอุจจาระแข็งเป็นก้อนเนี่ยก็ทำให้ริดสีดวงมันเกิดได้ง่าย แล้วก็มีโอกาสเกิดได้มากขึ้นนะครับข้อที่ 4 ของการเกิดริดสีดวงเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมของเรา เช่นเรา กินน้ำน้อยนอนดึกอะไรพวกนี้เราก็ต้องปรับพฤติกรรมของเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมเบื้องต้นที่นำไปสู่การเกิดริดสีดวง มีบางรายที่ไม่ยอมรักษาก็ปรากฏว่า เลือดมันไหลตลอด แล้วมันก็ทำให้มีภาวะเรื่องของโลหิตจางตามมานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรักษา แต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยหลายคนอย่าเหมาว่าเป็นริดสีดวงเนาะ เช่นคนที่อายุมาก อันนี้สำคัญมาก หลายคนถ่ายเป็นเลือดออกมา เวลาเจอคุณหมอหรือเจอใครก็บอกเป็นริดสีดวง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีโรคอื่นที่มันซ่อนอยู่มากกว่านั้นนะครับในคนสูงอายุ ก่อนที่จะเหมารวมว่าเป็นริดสีดวงทวารควรจะให้แพทย์ดูก่อน ก็ฝากไว้ว่าไม่ต้องอายนะครับเรื่องของริดสีดวงนะครับ เพราะว่าริดสีดวงไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ ใครๆก็เป็นกัน